เอาง่ายๆเลยนี่คือกล้อง Action Cam ที่คุณภาพ 4K 30 กับราคาที่ถูกกว่าแบรนด์ชั้นนำทั่วไปนะครับ ครึ่งครึ่งครับ ถ้าพูดถึง Action Cam นะ หลายคนก็นึกถึง GoPro DJI หรือว่าเป็นพวก Insta นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ จะว่าแบรนด์ใหม่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2010 นะครับ มียอดขายทั่วโลกไปกว่า 6 ล้านเครื่องแล้ว เรียกว่าเป็นเหมือนแบรนด์นอกกระแสละกันที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้จักมากเท่าไหร่นะครับ นี่คือ SJCAM ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น flagship ของ SJCAM เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เขาดีไซน์มาได้ดีมากนะครับ ได้รางวัลการันตีการดีไซน์มาหลายรางวัลเลย หน้าตาดูสวยดีแล้วก็พรีเมียมมากนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าตาดีด้วยนะครับ แต่ว่าเขามีฟังก์ชันแบบ 3 in 1 ให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับตัวรูปลักษณ์ภายนอกนะเขาก็จะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับ เราสามารถ swipe up ได้เลยนะครับว่าอยากจะให้มัน preview ที่กล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับ ฟังก์ชันที่เด่นของเขาเลยก็คือการ detachable ครับ คือกล้องสามารถถอดออกจากกันได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาตัวกล้องนี้ไปวางตามจุดต่างๆ หรือว่าเอาไปติดตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ได้มุมภาพที่แปลกตา ในขณะที่ตัว preview เนี่ยก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธครับ และหลังจากที่เราถอดเสร็จใช้งานเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอากลับมาเข้ามาอยู่ที่ตัวเรียกว่าเป็นตัว dock ตัวฐานของแม่เขา ซึ่งเขาก็จะชาร์จพลังจากแบตเตอรี่ตัวแม่เนี่ยเข้าไปสู่ตัวลูกนั่นเองนะครับ เราก็จะเอาไปวางตามจุดต่างๆครับ แล้วเราก็มาดูภาพตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยมุมกล้องของเราตอนนี้มันเป็นยังไงเขาจะเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธนะครับ ค่อนข้างไวด้วยนะ ไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ เวลาถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็สามารถมองเห็นจอได้เลย ตัวคุณภาพของไฟล์ที่ preview เนี่ยอาจจะมีการ drop นิดนึงนะฮะ แต่ว่าไฟล์ของจริงก็คือคมชัดนะครับ 4K 30 frame per second ครับ
เฮ้ย มีเล่นมุกด้วยเหรอ เออ ดีไว้ยตัวนี้แหม่ถ่ายๆอยู่ก็มีคอนเทนต์
ตัวหน้าจอตรงนี้นะก็เปิดปิดโดยการ flip นะครับสำหรับสาย Vlog เนี่ยก็คือเหมาะเลยนะครับแต่ว่าองศาก็อาจจะไม่ได้กว้างมากครับอาจจะต้องยื่นกล้องไปไกลๆนิดนึงนะครับแล้วแบตนะครับผมยอมใจเลยนะครับอึดมากชาร์จเต็มครั้งหนึ่งนะครับทั้งตัวแม่ตัวลูกเนี่ยคือใช้ได้ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับผมเอาไปถ่ายรีวิวต่างๆเนี่ยไม่ได้ชาร์จเลยสักครั้งนะมันยาวนานเหลือเกิน เข้ามาพร้อมกับตัวกันสั่น 2 แบบนะก็คือ Steady Motion 1 ก็เหมือนกันสั่นตามปกตินะครับก็คือเวลาที่เราถือเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสั่นไม่ค่อยโคลงครับและอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ Horizon Steady นะมันก็จะสามารถล็อกแกนขอบฟ้าเราจะเอียงกล้องยังไงคือภาพก็จะไม่มีการเอียงเลยครับแล้วก็มีฟังก์ชันอีกเยอะเลยนะครับเรื่องของการถ่ายภาพแบบ Time Lapse นะครับหรือว่าเป็น Loop Recording ต่างๆนะครับและ Killer Point ของตัวนี้เลยคือราคาครับราคาถูกมากนะครับคือฟังก์ชันหลายอย่างเขาก็เทียบเท่ากับพวกกล้องแบบ High End เนาะเช่นแบบว่าการถอดแล้วก็การใช้บลูทูธอย่างเงี้ยการ flip กล้องอะไรเงี้ยแต่ราคาเนี่ยถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งครับผมและยังไม่พอนะฮะมีของแถมมาในชุดครบเซตจ้ะนี่อย่างตัวนี้นะเวลาไปลงน้ำนะครับผมลงน้ำได้สูงสุดถึง 30 เมตร มีพวกอุปกรณ์ protect นะครับสำหรับนี่เวลาที่แบบอาจจะแบบทำตกหรืออะไรอย่างเงี้ยและนี่พระเอกของผมเลยนะครับเอาไปห้อยคอนะแล้วถ่ายทำในมุมมองแบบบุคคลที่ 1 ฟังเสียงแม่เหล็กเขาดูดฮะ แน่นเหลือเกิน มีตัวที่เป็นไปติดพวกแฮนด์จักรยานนะครับ หรือว่ามอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เป็นพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปติดตั้งได้ครับ กล่องเก็บกล้องครับผมสวยหรู นี่มีขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหัวบอลด้วยนะฮะ เรียกว่าคือซื้อครั้งเดียวแล้วก็ได้แบบครบชุดหมดเลยนะครับ ในราคาที่ถูกกว่ากันครึ่งๆฮะ ตอนนี้มันถ่ายแนวตั้งได้ แต่ว่ามันเป็นการถ่ายแนวตั้งแบบ crop จากแนวนอนนะฮะ แต่อนาคตเขาก็จะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งก็สามารถถ่ายแนวตั้งแบบ native ได้นะฮะ สรุปสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง Action Cam นะครับที่ราคาถูกนะ แล้วก็เป็นมือใหม่นะ พวกไฟล์ต่างๆนะครับคุณภาพรายละเอียดต่างๆ ถ้าเทียบกับกล้องที่เป็น flagship จริงๆนะคือก็ยังสู้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าราคามันถูกกันแบบครึ่งๆเลยนะครับ ผมคิดว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็น new entry นะครับ เป็นมือใหม่เข้ามาแล้วอยากลองฝึกลองถ่ายก่อนไม่อยากไปเสียเงินแบบเกือบ 20,000 นะ แบตอึดอุปกรณ์ครบไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะเรียกว่าเป็นกล้องที่คุ้มค่าในราคาแค่นี้เองนะครับ ใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะฮะในคำอธิบายก็สามารถไปจิ้มซื้อกันได้นะฮะคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับลองกล้องใหม่ให้ดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามกันใน YouTube ด้วยนะครับ